สวัสดีครับจูกันแปม HeroSumoGame
สวัสดีครับชีคน HeroSumoGame ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาหา guiding Light สีแดงและสีเหลืองกันนะครับ
สีเหลืองผมไม่รู้นะครับ
ในเกมนี้นะ โอเคอย่างแรกนะครับให้ทุกคนมามา
ใช่
warp ตรงนี้ครับ ตรงตอนที่จบภาคสองนะครับ แล้วก็ลงมาตรงท่อนี้เลยนะ ตอนที่สู้กับบอสนะครับ
ใช่ครับคุณสนุก
โอเค
ไปกินน้ำยากันไปเลยครับ
แล้วก็ให้เรามาตรงนี้ครับ นี่นะ ตรงตอนที่สู้กับบอสตรงแรกนะครับ นี่นะ จะมีคันโยกนะครับ
แต่ผมเก็บไปแล้ว
สับเลย แล้วก็ให้เราหาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ น้องสมอมันมีห้อง มันมีห้องอื่นที่เปิดได้ด้วยใช่ไหมน้องสมอ
ใช่ ลงไปข้างล่างเหรอ
คือมันต้องหาสวิตช์อะครับห้าอันนะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหน
ตรงนี้ เก็บไปยังเหรอครับตรงนี้
ไหนน้องสมอ
เอาน้องเคยเก็บแล้วอ่ะ
อ้าว ไม่มี
อ๋อไม่มีต้อง
แสดงว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
เอ้ยของน้องมี
ฮะ
ฮึ
ไหนอะ
เมื่อกี้เก็บแล้ว
อยู่ตรงไหนอะ
อ๋อ ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน คือสวิตช์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ต้องหาเลยนะ
ลงไปข้างล่าง ใช่ ตรงนี้
อืม ไม่เจอเลยครับทุกคน
ใช่ครับ แต่ของผมก็ไม่เจอ ของผมน่าจะอยู่ข้างบนเนาะ
ผมลองไปดูล่างสุด
ผมลองไปดูบน
หืมอันนี้คือห้องอะไร อ๋อ
เออกดตก แต่ก็ดีแล้วครับ
คือแต่ละคนอะครับ มันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับผมเผลอพูดไป
โอ้นี่ไงเจอละ โอเค อันที่สองครับ
เออแต่ผมเข้ามาตรงเนี้ย เนี่ยผมเข้ามาเหอะมาตรงเนี้ย ห้องที่เราต้องไปอะครับผมเผลอเข้ามาตรงนี้ตามผมมา
คืออย่าเพิ่งไปดีกว่าน้องสมอ
นี่ เนี่ย
ฮะ มันคืออะไรอะน้องสมอ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ
เราเปิดดู นี่ดู
อ๋อ อ๋อ ใช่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 
เดี๋ยวก็ไม่ไฟ
อันนี้คือห้องที่เราต้องมานะครับ
ไหนก็มีไฟแท้ๆเลยนะครับ
ก็ผมต้องหาไปเรื่อยๆเลยนะ
กินน้ำยาอืม
คือผมเป็นไปได้ว่าผมอาจจะผ่านผ่านไปแล้วนะครับ แล้ว แล้วเพื่อนๆก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ
ตก เฮ้ยตกเหอะตกน้ำเอ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำตายโดเรมอนไม่มีกางเกง โอ้
ใครไม่มีกางเกง
การโดเรมอนนะครับผมไม่ใส่เขาไม่ใส่กางเกงครับ
อืม
เออตรงมุม
ผมลองมาดูชั้นนี้หน่อย
ท่อตามเอาเฮ้ยลองตามท่อไปสิ เออเออ อ้าตก เออตกน้ำตายตกน้ำตายตกน้ำตาย
ผมยังไม่เจอเลยครับทุกคน
ตกน้ำตายตกน้ำตายตกน้ำตา
อันที่สาม อันที่สาม
ย ตกน้ำตายตกน้ำตายตกน้ำตาย
อืม ผมยังไม่เจอเลย
เออตกน้ำตายตกน้ำตายเออ คงน่าจะมาตรงนี้แล้วมั้ง ผมไปกันแล้วครับ
น้องซูโม่ไปไหน
ไปห้องตรงนี้ ที่เราต้องมาตามหาครับ ผมไปแล้ว
อืม
เขาเจอหนึ่งแล้ว
ไหนน้องซูโม่
<coughs> อยู่ตรงอยู่ตรงนี้นี่ครับ
ฮึ น้องซูโม่เปิดไฟหน่อย
เปิดไฟอยู่ไม่มีครับผมขอ หาก่อนโอ้โอ้เพื่อ เพื่อผ่านมาห้องอื่นกลับมา
ผมว่าเป็นไปได้น่าจะอยู่ตรงห้องที่ไปหานะครับ
ใช่ครับ
โอเค ผมลองมาหาในห้องนี้ก่อน
เอาเอากลับมาทำไมสตอมบงบัง
คือคือถ้าสับสวิตช์ไม่ครบนะครับ ก็จะไม่ผ่านนะ
รอด้วยครับรอด้วย
ก็จะเปิดไม่ได้นะครับ
มีไหมครับผมคุณนะครับ
ผมว่าเป็นไปได้ว่าตามห้องมีครับ อ๋อนี่ไง อันหนึ่งครับ
ไหนครับไหนไหนไหน
ตอนนี้ผมขาดอีกกี่อัน
เฮ้ยเจออันนึง ขอแล้วขาดอีกกี่อันแล้วครับ ครบแล้วมั้งเนาะ เอาเก็บได้สี่อันแล้วหรือเปล่านะ สี่
โอ้นี่ไงอีกอันหนึ่ง โอเค
สี่อันแล้วเนาะ
โอเค ครบแล้ว
ของน้องขอ
ผมว่า ผมว่าน่าจะครบแล้วนะครับ
ขอน้องขอไปดูก่อนว่า โอ้ย กางไกรตัดหญ้า
โอเคครับ เปิดครบแล้วนะ น้องลองมา น้อง น้องซูโม่ลองมาดู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถ้าเปิดครบแล้วนะครับ มันจะมีห้องหนึ่งนะ ที่จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทางยาวๆนะ แล้วก็มีประตูสีแดง
เราตัดไม่ได้อ่ะ
ฮะ
อ๋อโอเค
<laughs>
คือแค่น้อง
อ่ะเดี๋ยวผมไปก่อนเลยนะ ผมไม่รอแล้ว อ่า ฉากโหลดแล้วครับทุกคน อี พี ก่อนไม่โหลดนะครับหรือว่าอันนี้ผมจะไม่โหลดเหมือนกัน นี่ผมก็ไม่โหลดเลยเหรอ ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนครับทุกคน คือผมไม่โหลดอะครับทุกคน คือแบบ คือมันน่าจะบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมต้องรอ achievement มันขึ้นก่อนนะ คือผมงง
ไปให้หน่อยได้ไหมครับ
<laughs> ก็ทุกคนก็รอหน่อยนะครับผมขออภัยนะ
ใช่ครับ เสียงหอยนะครับอันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นอันนี้ตื่นเต้น
คือผมงงครับทุกคนคือแบบ
มันยังไม่เสร็จอะครับมันนานนะอันเนี้ยมันนานมาก
นานครับนาน
สติดมใดจะตามมองมอง สกินน้องก็ไม่โหลดกันเหรอ
คือมันไม่โหลดครับทุกคนของของของทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันครับ แต่มันรอนานมากครับทุกคน
ผมน่าจะไม่โหลดกันนะ
โอเค ได้แล้วครับมีเสียงเข้ามานะ ผมก็ต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับ โอเคครับทุกคนก็เข้ามาในแมปอีกรอบนึงแล้วนะครับ มาดูกันซิว่าจะโหลดไหม โอเคครับมาแล้ว มีแบบธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ ว้าวโคตรเท่เลยครับ
เป็นเจ้าชายนะครับ
ผมก็ไม่รู้นะ คือเท่ครับทุกคนคือแมปนี้เขาทำเท่มากเลยครับ อ่าอันนี้เป็น วี สอง ครับโอ้ ว้าว
เป็นผู้หญิงเกย์นะครับ
มันจะเป็นเกย์ได้ไงผู้หญิง ก็นักซูโม่เขาจะชอบพูดพี่เลนอย่างนี้ครับ
โอเคได้แล้วโอเคได้แล้ว
โอเคครับ มาดูตัวสุดท้ายกัน
อย่าเพิ่งนะครับ
อย่าง guiding Light สีเหลืองนะครับ
อย่าเพิ่งไปได้ไหมครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาดูของผมบ้าง
คลิปก่อนนะครับผมไม่ได้ทำเอ่อไอ้นี่ให้นะครับนะ
กระบอก
ไม่ใช่สิ
กระบอก
เอ่อมันจะเป็นขวดนะครับนะ แต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วไหม
แต่ไม่มีอันหนึ่งที่กับเป็นกระบอกนะครับผมของผมได้ไหมของผมได้ไหม มาดูก่อน
น้องซูโม่ได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะดูผู้ชายสิ โอ้ยอย่างที่อะครับ
โอเคหยิบของมาให้ครบครับทุกคน อันนี้นะครับเราจะต้องเอาอันนี้นะครับนะ
ดูนี่นะครับเดี๋ยวผมโชว์อะไรให้ดู
ให้ทุกคนครับว้ามาตรงที่จบดอ for two ครับ นี่นะ
รอก่อน
โอเค
โอ้
มาตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลยนะ เผื่อใครมองไม่เห็นนะครับผมจะเปิดไฟไว้ให้ตลอดนะ โอเคนี่ครับมันจะมีดาบปักอยู่นะโอเค
รอด้วยได้ไหมครับ รอด้วยรอด้วย
ผมว่านี่มันไม่น่าจะโหลดเหมือนกันครับ ผมเศร้าอ่ะผมอยากเห็นฉาก
รอเลยเหรอครับ
<laughs> พอเสร็จแล้วนะครับนะพี่พี่ขอไปไวหน่อยนะน้องสมอ
โอเคมาแล้วมาแล้วเอาขอกินขออะไรก่อน
ให้เราว้ามาตรงที่เจฟครับ เจฟผู้ขายของให้กับพวกเรา แต่วันนี้เขาไม่อยู่ครับ ให้เรามาตรงนี้เลยนะตรงท่อระบายน้ำครับ คือ ผมงงว่าทำไม ผู้พัฒนาเกมคือเขาทำได้แบบงงอ่ะ
ตรงเจฟเหรอพี่ไปตรงเจฟเหรอ
<laughs> ใช่ นี่ครับโอเค
เจฟตรงไหนนะ
นี่ครับนะ ก็ให้เราเดินมาเลยครับทุกคน นี่นะครับ คือถ้าเราหาครบ ครบทั้งสองตัวแล้วมันจะเปิดให้นะครับ นี่ คล้ายๆกับห้อง The Back Door นะ แล้วก็กด Enter เข้าไปเลย อันนี้ก็ไม่โหลดเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ผมก็ต้องรอ Achievement นะครับ
แต่ผมผมได้แค่อันเดียวเองนะ
เออใช่ครับ น้องสมูยังไม่ได้นะ
จริงเหรอ
<laughs>
แต่มันเปิดแล้วนะ
ยังไม่เปิดน้องสมูยังไม่เปิด น้องสมูต้องหา guiding Light ให้ได้ก่อน
เออ
ถ้าถ้าทุกคนทำสองอันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะไม่มานะ
เข้าไม่ได้
ก็เป็นอย่างเช่นเคยครับทุกคน
อ๋อเข้าไม่ได้
คือผมงงอะ
เอาผมได้ของน้องได้แค่อันเดียวเอง
ก็ก็ต้องรอครับทุกคน
ไปก่อนนะ
น้องซูโม่เราไปหา guiding Light ดูก่อนครับ คือจะหาไม่ได้สองอันนะครับ คือจะเอาอันไหนก่อนก็ได้นะครับนะ เสียงผมแปลกๆนะครับ
ขอไปก่อนได้ไหมครับ
อืม
ไปก่อนนะ
คือผมงงเว้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ ผมอยากเห็นฉากมาก ผมก็ต้องรอฉากนะ
เป็นอย่างที่ผู้ชายคุยกับคุยกับเราแล้ว
เออเสร็จยังครับเนี่ย ฮัลโหล
อีกนานเลยครับโคตรนานอะโคตรนานแบบนานแบบนาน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 
ฮัลโหล
ฮัลโหล
นี่ไม่อยู่แล้วเหรออ๋อทุกคนน่าจะมาแล้วนะครับนะ โอเค โอเคครับทุกคนเราก็เข้ามาในแมปแล้วนะครับ โอเค เรามาดูตัวละครกัน มาแล้วครับทุกคน
แต่มีแค่เพศ
มีแบบอันเดียวนะครับ ว้าว
เพศหญิงเหรอเนี่ย
เพศชายครับ โคตรเท่เลยครับทุกคน อ๋อทำไมทีโพส <laughs> เท่มากเลยครับทุกคน โอ้โห
ลองเราไม่เดินดูครับ
เท่มากเลยครับ นี่ โอ้โห เท่เกิน เท่เกิน
แต่เห็นดาบอยู่นะเห็นดาบอยู่นะเนี่ย skin มันไม่โหลด
ว้าว
skin มัน
โคตรเท่เลยครับทุกคน อ่ะ อย่างสุดท้ายนะครับนะ ที่ที่เราจะตามหากัน ในวันนี้นะครับ ก็นะ โอเคครับทุกคน ให้เราวาร์ปมา เอ่อตรงนี้ครับ เป็นห้อง เอ่อเป็นห้องนี้นะครับ กัมโบนะ กัมโบนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ เดินไปเลยครับ เดินตามผมมาได้เลยนะ นี่ครับ ว้าว นี่ครับนะถึงถึงมันจะเป็นอย่างนี้ครับเราเราต้องเปิดสวิตช์นะ อ้าวมันเดินทะลุได้อ้าว <laughs> เออเอาเอาไฟอะไรมันก็ได้นะครับอันหนึ่งนะ มาวันนี้แล้วกัน โอเค เข้ามาตรงนี้ครับ ก็เอานี่ครับนี่นะกรรไกรตัดหญ้ามาเลยนะครับ นี่แหละครับ โอเค มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ โคตรสวยครับ นี่เลย สวยมากเลยครับทุกคนนะ คือสวยเกินสวยเกิน สวยเกินนะครับโอเค มันจะอยู่ในอันนี้ครับ ก็ในหนึ่งเกมนะครับนะ ในหนึ่งเกมนะครับก็คือ ถ้าเราอยากได้นะครับเราก็ต้องหามันนะ มันความจริงมันจะอยู่ในสต็อกนะครับแต่ผมไม่อยู่นะ <laughs> ผมงง ก็เป็นยังไงบ้างครับก็สวัสดีครับ